จะเข้าสู่วาโก้เลย
หนึ่งห้องเดี๋ยว
อันนี้ก็ดูแพง
นี่ก็แบบ เนี่ย
มา แม่จ๋าวาโก้จ้ะกางเกงในใหม่ ปีใหม่กางเกงในใหม่ใช้ไรกว่าเดิม ปีใหม่มันจะกางเกงในเก่ามันไม่ได้แล้วกางเกงในเก่าไปทิ้งได้แล้วนี่แหละเลิกงามยามดีในการเปลี่ยนกางเกงในเปลี่ยนกางเกงในใหม่เท่ากับเปลี่ยนสิ่งใหม่ๆให้กับชีวิตกางเกงในจับไปปุ๊บอุ้ยเป็นขุยอุ้ยจับไปขาดอันนี้อาจจะอย่างเนาะรุ่นนี้เมื่อกี้แอบไปลองใส่แล้วที่ทุกคนกรีดกราดคือนิ่มมากดีมาก คือควรค่าแก่การโกสุดๆคือตรงเนี้ยขอบอะไรด้วยแล้วก็ตรงเนี้ยคือขอบเขาอะคือกระชับดีเพราะมันจะมีบางรุ่นที่ขอบอะพอมันไม่ได้เป็นอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยกระชับนึกออกปะ
ใช่
แต่เนี้ยคือเรียบเนียนแล้วก็ถูกต้องไม่ได้พลาดผ้าเย็นด้วย159 บาทพี่จุ๋มวาโก้
เอาเหรอ
อันนี้159 บาทดูสี
เก็บไปทางมีไหมนะมีไหม
เธอสีอะมีสีนี้เดี๋ยวเราจะกดซื้อเหมือนกันซึ่งสีถ้าเกิดไซส์ L เหลือน้อยมากๆแล้วนะแม่นะสำหรับรุ่นนี้นี่
L เนี่ย L
สีนี้สวยมาก สีนี้สวยหนูชอบสีนี้ใช้เถอะจริง
อันนี้ 2XL
ใครจะเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยนะกางเกงในนะคะปีใหม่เปลี่ยนกางเกงในใหม่ไม่มีอะไรผิดพลาด
อันไหนไม่ดีทิ้งไปค่ะ
ผู้ชาย ทิ้งไหม
จะปีใหม่แล้วอันไหนไม่ดีทิ้งไปเลยค่ะคุณแม่
ถ้าผู้ชายไม่ดีทิ้งไหมคะหรือให้เขาทิ้งเรา
ทิ้งค่ะ
ยังไม่ได้ขายคนเขาใครเขาซื้อไปแล้ว20 ตัวนะ
เพราะว่า
รุ่นเนี้ย
มันจึ้งอ่ะ
มันราคาดีมากบุ๋ม
รุ่นนี้คือถูกต้องไม่มีอะไรผิดพลาด คือใส่ไปเถอะกางเกงในอ่ะวันหนึ่งเกิดเหตุอุบัติเหตุอะไรเปิดมากางเกงในเน่าก็อายเขาอยู่นะอายหมออายพยาบาลนะ
ถูกค่ะ ถูก
พูดก็พูดว่าตอนเด็กแม่บอกว่าอย่ามาใส่นะกางเกงแบบเลอะด่างเดิ่งอะไรเงี้ยเกิดอะไรขึ้นมาแล้วคนเห็นกางเกงในล้มเลิ้มเงี้ยไม่ดีอาจจะยัง ก็อาจจะยังนะซึ่งตัวนี้ใครจะเอาคือกดได้เลยนิ่มมากแล้วดีมากๆดูความนิ่มดิอยากให้ทุกคนสัมผัสความนุ่มความนิ่มความเย็นสบายของเขา
เนี่ยผัดมัน จริง
แล้วแบบนี้คือไม่เข้าแบบไม่เข้าวินนะนึกออกปะ
อันนี้ 2XL นะ
ใครประสบปัญหาเข้าวินหนูใส่ไซส์ L
อันนี้ 2XL
กำลังดีแล้วก็ชับด้วย159 บาทคือดีจริง
จาก 390
ดู
มี6สี6 สี4ละไซส์นะ
ดีปะ
ดีมากซะ
คะเลือกเลย
แล้วพี่ก็เป็นผู้ที่
อันนี้แต่ถ้าสมมุติว่า
ขายทุกรอบ
ฉันอยากได้ที่มันแบบ ราคาดีกว่านี้ค่ะรุ่นนี้ค่ะจุ๋มนำเสนอมาแล้วจุ๋มได้ทำการใส่แล้ว
ใส่สบายมาก
โชว์ความเซ็กซี่เล็กๆด้วยการมีลูกไม้เบาๆและขอบแบบนี้
แล้วตะกร้าเกงในลูกไม้ตะกร้า
แบบนี้ก็ไม่มีอะไรผิดพลาดอยู่แล้วเป็นแพ็คแบบได้3 ตัว
ใส่สบายมาก
แพ็ค3ตัวไปเลยจ้ะแม่3ตัวราคาเท่าไหร่คะพี่เปิ้ลคะ
219 บาทหาร3ค่ะ
219 บาทหาร3เหลือตัวละ73 บาท
วาโก้73 บาทหรอ
อุ้ยตาย
ซื้อที่ห้างแพงกว่านี้
ซื้อไปเถอะ วาโก้73 บาทวาโก้73 บาทวาโก้73 บาทซึมเข้าสมองมาได้เลยปกติไล่ขอบแบบเนี้ยกระเลวกระลาดยังไม่รู้อะไรเลย ก็ราคาไปแล้วมันไม่ใช่ราคาสมัยก่อนที่19 บาทอะไรเลย
เป็นแบบ
อันนี้คือขอบเป็นลูกไม้มีความเซ็กซี่เบาๆใส่นอนก็ได้อันนี้คือถูกต้องหนูจะซื้อเหมือนกันวันนี้หนูจะ
แล้วไม่คันด้วย ไม่คันค่ะ
อันนี้ไซส์ L หนูจะใส่ไซส์ XL เพราะหนูชอบใส่หลวมๆเฮ้ยใครเขาพี่พีเรียกมันดิ
แบะแบะ
พี่จะเข้าไปหาอาหารกินในตลอดเลย เหลือจะเชื่อ อันนี้ใครจะเอาคือกดได้แม่นี่ดู ความยืดความสบาย อันนี้ก็สบายแต่ถ้าถามหนูนะผ้านี้โคตรสบายโคตรจะเย็นโคตรจะถูกต้อง อัน100 กว่าบาทคือดีมาก ส่วนอันเนี้ยเป็นผ้าที่เป็นผ้าวาโก้ที่เราเคยใช้กันมาตั้งแต่เล็กจนโต อ่ะนี่ สีมีตามนี้เลย และสิ่งที่พลาดไม่ได้อีกหนึ่งอย่างสำหรับวาโก้
ให้เขาเลือกก็ได้
I love it เสื้อในไร้โครง
คุณจะแกะเลยไหมคะ
ไร้ขอบไร้โครงอันนี้ มันมีพี่พีต้องน่าจะกินนี่
กินเลย
มีความดีความจนไม่รู้หนูใช้จะไม่รู้จะใช้ไงเป็นรุ่นที่หนูโคตรจะชอบ ซื้อเถอะเพราะอะไรปะด้วยความที่เขามีอย่างเงี้ยมันกันโป๊ะเวลาที่มันเป็นร่องอ่ะมันไม่เห็นนึกออกปะแล้วใส่สบายมากมีรูระบายอากาศรอบทิศทางตรงโครงขอบอันนี้ ตัวนี้แบ่งกันพอแบ่งกันข้อดีคือ มันไม่พันไม่ม้วนแบบตีลังกานึกออกปะดีมากๆเป็นอะไรที่ถูกต้องแล้วแบบ อยากให้ทุกคนซื้อไปลองกดใช้สักครั้งหนึ่งแล้วเธอจะติดใจแบบติดใจมากๆสำหรับตัวนี้ที่เป็นตัวไร้ขอบ ซึ่งอย่างเนี้ยหนูก็ใส่อยู่เห็นปะคือมันก็จะไม่เห็นแบบเสื้อในว่าเนื้อเป็นปั้นเนื้อเป็นก้อนอะไรเลย การกระชับอยู่ที่เชือกเราว่าเนี่ยตรงสายว่าเราจะปรับเป็นแค่ไหน อันนี้ดีมากจริงอยากนำเสนอว่า ซื้อไปเถอะไม่มีอะไรผิดพลาดเลยสำหรับรุ่นนี้ อันนี้คือตอบโจทย์มากๆมากๆมากๆอันนี้คือสีชมพู กระเป๋าหมดแล้วเหรอคะ
เขา อ๋อมาไง อ๋อ อ๋อ
เมื่อวาน
ช็อต feel เลยอะ
ขายกระเป๋าอะไร
แคสอะไรนั่นน่ะอะไรนะ
อ๋อหมดจ้า แล้วแต่วันแม่ก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆไง วันนี้พรุ่งนี้เปลี่ยนอีกวันนู้นเปลี่ยนอีก
ฟิลใช่ พรุ่งนี้ไฮยีน
วันถัดไปเปลี่ยนอีก
ถัดไปเมจิกกีนนะคะ
มีไปเรื่อยๆ มีเราเปลี่ยนไปทุกวัน บางวันก็สองอันสามอันสลับไปมาอะไรเงี้ยเนาะ
บางวันก็ประมาณ10
นี่ อันนี้ก็ดีเนาะถ้ารุ่นนี้แม่จะไปใส่กางเกงในขาวก็สวยอะแอบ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 ได้อยู่ หรือใส่กับรุ่นนี้อาจจะคนละสีแต่ว่าไปในทิศทางเดียวกัน ก็ยังมีความได้อยู่ นี่ชมพูส้มชมส้มชมพูนี่
กางเกงในสามตัวต้อง
คนเราจะเป็นคนพาสเทลแบบนี้ไหมล่ะเหมือนพี่กินนี่
ควรโดนนะ
กางเกงซื้อได้เลยพูดจริง ๆ เสื้อในคือสิ่งที่ควรซื้อหนูซื้อรอบนึงแต่ละรอบอะของวาโก้อะหนูซื้อประมาณ5-6ตัวใช่ไหมพี่จุ๋ม
ใช่เกิน
หนูเราใช้ดีมาก แล้วรู้เลยนะสัมผัสได้เลยว่า
ทางก็จะตุน
ผ้าของแพงกับผ้าของถูกมันเป็นยังไง
10 ตัว ถูกค่ะ
ผ้าถูกๆกับผ้าแพงๆหรือการแบบ detail ต่างๆ มันเป็นยังไง เห็นแบบเนี้ยแต่พอถึงเวลาใช้งานจริงๆอะด้วยความที่เขาไม่ติดกันอะมันโคตรจะดีเลยนะ เพราะหนูว่าหลังๆอะพอเราใช้บ่อยแล้วบางทีเอาเข้าเครื่องประสบปัญหาว่าฟองน้ำมันพันกันอยู่อย่างเงี้ยข้างในแล้วพลิกไปพลิกมาเสียเวลาในการใช้ชีวิตมากๆแต่พอตัวเนี้ยเขาแบ่งฟองน้ำครึ่งนึงแบบเนี้ยมันทำให้แบบสบายขึ้น ขอบด้วยความขอบที่เขาระบายอากาศได้ดีแบบเนี้ยบางทีอะเหงื่อมันออกของตรงนี้นึกออกปะพอเหงื่อมันออกแต่อันเนี้ยเขามีระบายอากาศให้เราแล้ว และด้วยความผ้าเขาที่เย็นสบายแล้วลื่นไปกับผิวขนาดเนี้ยคือมันไม่กดจริงๆหรอ ก็อาจจะต้องกดปะ อาจจะต้องกดพูดจริงๆเสื้อนี้ควรมีมากๆพูดจริงๆนะ
คือว่าก็ไปซื้อในห้างไม่ได้ราคานี้นะซื้อเลย
ควรตุนด้วยหนูอะอยากตุนเลยเพราะว่ามันใส่จริงๆแล้วมันใส่แล้วมันไม่มีใครรู้นะ ว่าเราใส่อะไรแบบนี้หนูบางทีหนูใส่ออกมาข้างนอกแบบเฉิดฉายอยู่ด้วยเฉิดฉายเวอร์คือไม่มีใครรู้เลยว่าเราไม่ได้ใส่เสื้อใน พูดก็พูดก็เฉิดฉายใช้คำว่าเฉิดฉายแต่น้องไม่เฉิดฉายออกมา
ถ้าเอากันแดดลงไป
นึกออกไหมคะคือมันเวอร์เกินรู้ไหมว่าเป็นคนบ้าซื้อเครื่องซื้อกางเกงในเสื้อในมากซื้อทุกครั้งที่ไลฟ์ขายพูดจริงๆไม่ใช่จุดดันยอดลูกค้านะแต่เป็นคนที่ใช้น้องเยอะมากจริงๆเสื้อในกางเกงในล้นตู้แบบล้นตู้มากๆแล้วก็
มันมีสลาใช่ไหมคะ
ทั้งหมดที่ล้นตู้อะ
ไม่
เราวนเนี่ยเราไม่ค่อยได้ใส่ซ้ำ <laughs> เปล่าไม่รู้นี่มันชอบอะน้องพี่จุ๋มเนาะหนูเป็นคนโรคจิตเลยอะ
เยอะมาก
มากๆซื้อที่มันถมตัว แล้วไหนจะของลูกค้าอีกอะพี่จุ๋ม
หรือจะแบบนี้
รุ่นนี้ตัวที่สองลด 50% ค่ะเหลือตัวละแค่
ไปเอามิด ไปจับฉลากเพื่อน
100 กว่าบาท
พี่พีทอาจจะชอบไม่อยากให้หนูใส่สีอื่นแล้วพี่พีทอาจจะให้หนูใส่สีนี้ เอาสีแดงมาสิ
สีไฟ
มีแดง ส้มๆ นี่แหละ
อันนี้น่ารัก
นี่ ไปใส่คู่กับกางเกงในตัวของพี่พีทคือถูกต้องแล้วดูความยืดของรุ่นนี้นะบางมาก
ทำมาเหมือนลิปสติกเลย
ลองดูดิน่ารักดี
แล้วผ้าลื่นแบบหมายถึงอะไร
กางเกงใน
ลองอะไรนะ
ลองใส่ดู
ลองใส่
ไหนลองใส่ดิ พี่แก
ไม่ค่ะ
ไม่แล้วประเด็นหนูใส่รุ่นเนี้ยแล้วหนูเป็นคนชอบใส่กระโปรงนอนนึกออกปะแก
น้องบุ๋มต้องให้ซื้อสองอันนะคะมันถึงจะ
จะดีหรอ
ผ้ามันดีมาก
ได้ลดนะคะหนึ่งแถมหนึ่ง
ถ้าเธอซื้อเธอต้องซื้อสองอันนะ
ถ้าซื้อหนึ่งอันแพงนะคะต้องซื้อสองอัน
ได้ปะ พี่จุ๋ม
ลื่นบอกแล้ว
หุย
ลื่นถ้าซื้อสองตัวเหลือตัวละแค่ 129นะคะ
หุย หนูซื้อรุ่นนี้ไว้ใส่นอนดีกว่า
ใช่
มันน่ารักมากที่ทำมาอย่างนี้ดูดิความบาง
แล้ว พอมัน ถลกขึ้นก็ยังแบบพี่จุ๋มบอกเขาหน่อยว่าถ้าซื้อตัวเดียว 259 แต่ถ้าซื้อสองตัวเหลือตัวละเท่านี้
จ่าตาพี่ปู อาจจะยัง
อ๋อซื้อตัวเดียว
ซื้อตัวเดียว259แต่ถ้าซื้อสองตัวเหลือตัวละ 129แค่ชมพูอ่อนที่สี่
ผ้าลื่นมาก พี่จุ๋ม อ่ะสี่สีค่ะ
มันจะไม่เหมือนกันนะ
ชมพู
อ่อน
อ่อนชมพูเข้มอมแดง ชมพูแบบ ไม่ใช่ส้มแบบละมุนนี
ส้มค่ะ ในวันนี้
ส้มแบบแซ่บถ้าเราเขินอยู่เราอยากลองแรกๆไปหาแฟนเราแต่เรายังไม่กล้าใส่
แดงไปเลยค่ะ
แบบขนาดนี้
อ๋อนี่ไง
ได้แล้วเรายังเป็นตัวลูกอยู่เอาสองตัวนี้ค่ะ
นี่ตอนลูกสีแสบขนาดนี้เลย
เอ้ย ตัวลูกเอาสองตัวนี้จะสียังละมุนอยู่ถ้าเราเป็นตัวแม่แก่นโลกแก่นเฟียวแล้วเอาสองสีนี้
พี่ปูเอาสองสีนี้ตั้งแต่แรกเลยค่ะ
พี่ปูเขาเห็นปุ๊บเขาปักเลยนี่แต่ถ้าอย่างเราแบบกลัวผู้ชายตกใจถ้าเรากลัวผู้ชายตกใจอันนี้ก็เบาๆนี่
แซ่บ
อันนี้ก็เบาๆแต่ถ้าแก่นโลกอย่างจุ่มแล้วก็สีนี้ถ้าแก่นโลกอย่างพี่ปูก็สีนี้ อย่างพี่เปิ้ลนอนละมุนละมุนอยู่ก็สีนี้
แววแววพี่เปิ้ลยังแววอยู่
พี่เปิ้ลเขาแบวกับพี่ปู
เออพี่เปิ้ลก็ยังแววอยู่อ่ะ
อย่างไอคิวอะไรเงี้ยก็ต้องไปโทนนี้ขวัญจิลาแก้มหมูก็ประมาณนี้ feel
อ่ะ อ่ะ เอออ่ะ
แต่ต้องซื้อสองตัวนะคะเพื่อนๆซื้อตัวเดียว259ซื้อสองตัวเหลือตัวละ 129
ชอบใจชอบใจคนชอบใจ ชอบใจปะ
คุณได้ยิน
พี่มีสองสิ่งแล้วผมว่าจะตัวไหนคืนนี้
เนี่ยแล้วเธอก็ใส่แบบอุ๊ยเข้า หนูซื้ออย่างงี้ไว้ใส่นอนดีกว่า
เออน่ารัก
เข้ากันเนาะ
เลือกมากมากเวลาผู้ชายนอนด้วยเลือกก่อน เรื่องเกงในไว้ก่อน
ผู้ชายยืนอยู่ข้างหลังด้วยนะคะเขินมันแล้ว
เลือกต้องเลือกเกงในไว้ก่อนแก ทำเล่นไปไม่ได้เลย
โอ้ยเยี่ยมเลย
เออเราก็ไม่ต้องใส่สิคะ
เผื่อเวลาเขาเปิดมาหาของอะไรเงี้ยแล้วมันเจอเราเราใส่กระโปรง
เราต้องไม่ต้องใส่สิคะ
เข้าใจไหมเวลาเขาหาของอ่ะ
คุณพีทไม่อยากฟังคุณพีทวิ่งแล้ว คุณบุ๋ม ผมพูดอะไรเนี่ย
อ่ะจุ๋มเป็นไรจุ๋มเขินทำไมอ่ะ จุ๋มก็อย่าคิดไปไกลดิหาของ คือบางทีนอนน่ะแล้วแหวนมันหลุดออกไปเขาก็ต้องไปตามหาแหวน
มุดผ้าห่มหมาแหวนใช่ไหมคะ
ซื้อสองอันแม่ซื้อสองตัวอันนี้ซื้อสองตัวต้องซื้อสองตัว
ใครก็เขินก็บอก
เอา
แม่สิ่งที่น่ารัก
แล้วเราชอบใส่กระโปรงนอนแกก็ต้องเข้าใจหน่อยว่าเออมันไม่ใช่เปิดไปอะไรก็ไม่รู้
อุ้ยตะกร้าเริ่มฮอตแล้วนะตะกร้าเริ่มฮอตแล้วนะใครจะจ่าย
ก็บอกพูดอะไรอ่ะ
ไม่มันใส่สบายมากอ่ะ
ใครจะจ่ายตังค์ไหม คุณแม่เป็นเรื่องปกติไม่ต้องอาย
พูดไปเรื่อยๆ
แล้วมันไม่อับชื้นด้วยนะคะ
เราใส่นอนเนาะ
เออเราใส่นอนเรื่องปกติไม่ต้องอาย
เอาแล้วจุ่มไอทำไมอ่ะ
ไม่ได้อาย
พี่จุ๋มไออะไรอ่ะ อันเนี้ยสีไอโฟนใหม่เวอร์ดู
ทางบ้านก็เขินเขาบอก คุณแม่ ไม่แต่มันก็ดีนะคุณหมูอะไรรู้ป่ะบางคนแบบว่า
สีไอโฟน พี่ปูมีสีส้มแล้วใช่ไหมคะ
เออ ไอ้ปู มึงไล่สิไอ้ปอน
เผื่อมีใครอยากไปตามหาไอโฟน
ใครจะมุดพ่อไปตามหาแหวน
ไปตามหาไอโฟน
ตามหาไอ้ปอนไง
พี่เก่งไอโฟนหายพอดีเลย พี่พีทตามหาไอโฟนไหม เอาแม่ไม่กดแล้วแม่เห็นหนูเล่นผ้ามันใส่สบายจริงๆผ้ามันใส่สบายแม่ฮอตแต่ไม่ต้องกด
คนหัวเราะ แต่ตะกร้าฮอตด้วยนะ แต่เงี้ยแต่ฮอตแต่ไม่มีใครจ่ายเงิน
สัญญาว่าจะไม่อ่านชื่อเร็ว
จริง
พี่จุ๋มอายหาของ
ผ้ามันใส่สบายมากนะ
มีคนถามตะกร้า